ฝีมือมากเลยพี่กัปตันหัวเรือลากเรือไม้นะคะท่านผู้ชม โอ้ดึงเรือโป๊ะสี่ลำนะคะท่านผู้ชมเรือโป๊ะบรรทุกหนักนะคะ ว้าว เรือโป๊ะสนิม พี่กัปตันหัวเรือลากเรือไม้ลากเรือโป๊ะสนิมมาจากทะเลนะคะท่านผู้ชม ว้าว เก่งมาก นับถือพี่กัปตันนะคะ เรือมาชิดตลิ่งมากเลยท่านผู้ชม เรือเข้ามาใกล้ตลิ่งเลยนะคะ ไม่ธรรมดานะคะท่านผู้ชมเรือไม้นี่ลากเรือโป๊ะสี่ลำบรรทุกหนักเข้า หน้าวัดพนัญเชิงได้ถือว่าสุดยอดนะคะ ยังไม่ได้ล้าสมัยนะคะท่านผู้ชมหัวเรือลากเป็นเรือไม้นี่ยังไม่ได้ล้าสมัยนะคะแต่ว่ามีเรือเหล็กเพราะว่า เรือเหล็กก็ต้องใช้พละกำลังมากขึ้นนะคะอัปเดตเหมือนรถนะคะพัฒนา พัฒนารุ่นต่อๆไปรุ่นต่อๆไป ปกติการเรือไม้นี่จะไม่ออกทะเลนะเรือเหล็กนี่ออกทะเลได้ตลอดนะคะ วิ่งยาวๆออกทะเลได้ตลอดนะคะ หัวเรือลากเรือไม้นี่ก็คือจะไม่ออกทะเล จะวิ่งในน้ำจืด วิ่งไปยาวๆ ชมวิวชมบรรยากาศ วัดพนัญเชิงด้วยนะคะท่านผู้ชม วันนี้น้ำลงไปนิดนึง สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือลากจูงของจริงนะคะ ไม่ต้องเห็นแต่ในคลิปนะคะ เรือวิ่งทุกวันนะคะ เรือวิ่งทุกวันเลย โอ้ดูพี่กัปตัน ยอด โอ้ยลมแรงสักหน่อยนะคะท่านผู้ชม โอ้โหขบวนชุดนี้สนั่นสนั่นส่งท้ายโดยนำพลวานิช97นะคะ อึ้งค่ะจุ้มอึ้ง <laughs> อึ้งกับพี่กัปตันหัวเรือลาก โอ้สุดยอด สามารถดึงเรือโป๊ะบรรทุกหนักวิ่งทวนกระแสน้ำถึงน้ำจะไม่แรงนะคะท่านผู้ชมแต่ทวนกระแสน้ำนะคะ ทวนทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสัก โอ้หัวเรือลากวิ่งอยู่หน้าวัดพนัญเชิงจะเลี้ยวโค้งและท้ายยังอยู่ จุดแยกน้ำวนเลยอยู่ท่านผู้ชม เรือตรงท้ายก็ทำหน้าที่หนักหน่วงนะคะ เพราะว่าเป็นขบวนเรือยาวๆ เรือตรงท้ายลำนี้ออกทะเลบ่อยนะคะ ตุ้มเห็น ชอบวิ่งออกทะเล <laughs> ทำไมบอกว่าชอบวิ่ง ไปส่งสินค้าที่ทะเลท่านผู้ชม วิ่งไปทะเลนะคะ ไป นู่นเลยประจวบ ออกเขมรนู่นไปนู่นสุราษฎร์ ไม่ธรรมดานะคะ หัวเรือลาก เป็นเรือเหล็กนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตนะคะ เรือโป๊ะเขาจะมีต้นไม้ มีต้นไม้ มีต้นดอก มีต้นที่ว่าทำอาหาร ข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ข่าตะไคร้ใบมะกรูดท่านผู้ชมโหระพงโหระพาเขาปลูกไว้นะคะ เพราะว่าเขาออกทะเลเนาะ เวลาทำอาหารมันต้องใช้นะคะ ซื้อเก็บไว้ในตู้เย็นนานๆก็อาจจะเน่าเสีย ก็เนี่ยค่ะ ปลูกเป็นกระถางกระถาง อยากกินเมื่อไหร่ก็ไปเด็ดมา ทำอาหารได้ตลอดนะคะ เรือโป๊นี่ออกทะเลเป็นเดือน2 เดือนนะคะท่านผู้ชมกว่าจะได้กลับเข้ามาฝั่งแม่น้ำนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือนะคะ ออกทะเลก็เจอคลื่นลมแรงเนาะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับตุ้มได้นะคะ ตุ้มอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ สะดวกมาเที่ยวอยุธยามาเที่ยววัดพนัญเชิงมาเที่ยวเมืองมรดกโลกนะคะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็นลมพัดแรงลมพัดเย็นเย็นท่านผู้ชม ไม่ต้องไปถึงทางเหนือก็มาสัมผัสความหนาวเย็นที่อยุธยาได้นะคะ แต่อย่าให้มาเช้าๆจะได้ไปได้หลายๆที่นะคะ มาเที่ยววัดพนัญเชิงวัดใหญ่ชัยมงคลวัดท่ากาล้องวัดชัยวัฒนารามวัด บางกระจะวัดพุทธไทยสวรรค์ โอ้อีกเยอะแยะมากมายวัดมหาธาตุวัดราชบูรณะ <laughs> เยอะมากท่านผู้ชมวัดอยุธยานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็มาดูขบวนและลากจูงกับ Mae Tum Channel นะคะกราบขอบพระคุณอย่างมากขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีไหนๆก็ขอให้รวยทุกปีนะคะ ขอให้รวยรวยรวยทุกปีค่ะ ไปแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ